เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาขุดกอย มาขุดกอย พวมเห็นหัวอยู่หั่น มาเอาเอ้ย
โอ้ ลุงว่าเมื่อ เออ ได้หัวใหญ่ตัวละวัน
ดีดี ดีหัวกอย งามอยู่ หัวใหญ่อยู่ เพี้ยน ดำปื้อๆ เลย มาขุดก็สิได้เครื่องถุงปุ๋ยแล้วล่ะจ้ะ หัวก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หัวเพิ่นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็ดำดำ บายขี้ตมเนาะ นี่แหละค่ะ หัวประมาณนี้แหละ ได้เครื่องนึงแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาไปขุดไปอีกค่ะ พ้อเหง้าสุดท้ายพี่น้อง มานมาน หัวบักใหญ่ ขุดได้หลายเติบละ ฝุ่น สิเต็มถุงปุ๋ยแล้วจ้า บาดนี้เฮาก็สิเมียทำการฝานเนาะค่ะเนาะ ติดตามตอนต่อไปจ้า อันนี้ก็กำลังทำการฝานเนาะค่ะ ฝานเปลือกออก ก่อนเฮาสิไปซอยแช่น้ำเนาะค่ะ ฝานเปลือกออกแล้วเฮาก็ไปล้างสะอาดแล้วก็ยังมาซอยเนาะค่ะ ไปแช่น้ำอีก หลายขั้นตอนอยู่ค่ะ ส่วนสิได้กิน กำลังฝานหัวเนาะค่ะ หัวมัน กำลังฝานหัวกอยอยู่ แล้วก็ไปแช่น้ำ ค่ะ วิธีทำกอยเนาะค่ะเนาะ หลังจากฝานเปลือกแล้ว เฮาก็มาซอยหัว ซอยเป็นชิ้นๆ เนาะค่ะ ให้เป็นแบบนี้แหละค่ะ ซอยเป็นชิ้นๆ เนาะค่ะ ให้เป็นแบบนี้ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็มาแช่น้ำเกลือเนาะค่ะ ใส่เกลือประมาณ 4 กรัม 5 กรัมนี่แหละค่ะ กับต่อถังนี่ ก็มาแช่ไว้จัก 3 คืนเด้อค่ะ น้ำเกลือ ต่อจากหั้นก็ถ่ายน้ำเกลือออกค่ะ เอาเป็นน้ำฝน เอ้ย เป็นน้ำท่าเฮาค่ะ น้ำธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ เอามาเทใส่ ถ่ายซุมื้อค่ะ เช้าแลงประมาณอาทิตย์กว่าเนาะค่ะ จนเพิ่นมีกลิ่นหอมพุ้นละค่ะ จะเอาไปลองเบิ่ง จั่งเอาไปลองนึ่งลองปิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็นี่คือวิธีทำของกอยเนาะค่ะเนาะ เว้าแล้วก็ไปจ้า ลงมือทำ